ให้ก่อนใครให้ก่อนออกเหมือนเดิมครับพี่ พี่สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมเซียนแสงสุดหล่ออีกแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่มารับหวยนะทุกคน ทุกคนสังเกตดูผมตัดผมใหม่ ดูข้างนี้ ยาว ถึงนี่นะขอบตาและดูข้างนี้ ทำไมมันสั้นน่ะอยู่บนขอบตาอยู่บนคิ้ว แล้วยังให้ผมทำไงครับทุกคน อยู่เต็มๆไกลๆ โอ้โห อ่ะมาสลอง หวยใหม่ครับผมเออทรงผมใหม่ ผมไปตัดแก้ดวงมาแล้วตรวจตัดผมไปแก้ดวงมาแล้ว นะครับผมวันนี้ผมมาให้แนวทาง ลาวพัฒนานะครับงวดวันที่ งวดวันที่สี่นะครับผมกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ แต่ก่อนที่จะเป็นผู้รับที่ดีเป็นผู้ให้ที่ดีก่อนเสมอในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม งวดนี้ผมให้เป็น ต้องมีเจ็ดเด่นเจ็ด ลอง หนึ่งครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชม แนวทางกันดีกว่าครับผม
Snow White.
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการให้หวย กับพี่ๆตลอดไปนะครับผมแล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าหาก ถ้าหาก งวดวันที่สี่นะ ผมถูกนะครับผม ผมจะไปแก้ทรงผมโอ้โหตัดกันได้ยังไงแบบนี้ ผมจะไปแก้ทรงผม โอเคนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากเข้า กลุ่ม VIP นะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผมใต้คอมเมนต์นะครับผมสามารถคลิกไปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ